<laughs> พี่รถก็แบ่งให้
พูดกันได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กินกับน้ำจิ้มมันกินกับผงอันนี้ดีไส้กรอบอ่ะ ให้ครูเป็นคนลองกินให้ครูเป็นคนลอง
โอ้บอบ มันอ๋อจะไปกินได้ยังไงมันตายเบื่อตัวเองกินเลย
แซ่บไหม
ใครแหน่ไหม
ไป
สองสาม
สองสาม
สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะในช่อง
จานค่ะ แล้ว แทมน้องเขาจีครับ
<laughs> กินแซบแบบนัวๆตัว วันนี้กินอะไรคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกมีเขาพร้อมมีไส้กรอกค่ะไส้กรอกอีสาน แล้วก็มี
เด้อ
จะ
คู่กินก่อนแล้วคู่หิวนะ
อะ
แซ่บอยู่ได้บ่อย
เขาครับภูข้างใต้ครับ
เตือหน้านิ่งเลยเนี่ย
เอากินเลยก็กินเลยมีน้ำปูแล้วมีกระเทียมโทนอะไร
ทอง
ดอง
กระเทียมโทนดองของคุณครู
ก็ดอง
ดองเนี่ย
ดองหรือทองก็ไม่รู้
ผัดให้พร้อมค่ะ
อุ้ยมีกุ้งด้วย
กินเลย
นี่กุ้งตัวบักใหญ่
ไข่แหน่อยู่เด็ด ใช่ไหม
ครับครับ เอาทิ้งใช่ไหมสักหน่อยเลย
เม็ดละบาทค่ะซื้อมานี่200ได้บักหลายหนุ่ม
โอ้ไม่ก็อ่ะไม่ได้ ไม่ได้มันใช้มือแค่มือ
ใช้มือได้ ครูก็จะใช้มือเหมือนกัน ผัดไทยวุ้นเส้นอร่อยไหม
อร่อย อร่อยครับ
บอยกินบ่บอย
ครับผม
ให้พี่บอยกินด้วยนะ
แต่ได้คำใหญ่เลยเนี่ย
เอาดูดจูดเลย
อืม
<laughs> เข้าดังใช่ไหม
กับลูกชิ้น
บักแตงกินได้ไหมบักแตง
กินได้ครับเดี๋ยวก็จะหักกิน
เตอร์กัดได้ไหมล่ะได้อยู่เตอร์มีฟันแล้วเนาะขึ้นแล้ว
นี่ไงก็หัก หักไปสองอัน หักแบบเนี้ย
กระเทียมโทนดองค่ะ
เขาไม่มีแรงเหมือนเตอร์ใช่ไหม
ลองชิมดูดิ อร่อยอยู่นะกระเทียมโทนดองอ่ะ
ไม่อะครับไม่อะครับ
เพราะว่าเป็นเด็กเหรอ
กินไม่เป็น
ลองชิมดูก่อน
กินได้
ไม่อะ
มันหวานเด้
คุณครับ ครูมีแรงเหมือนเตอร์ไหม มีแรงที่ครูดึงแบบเนี้ย ครูมีแรงเหมือนเตอร์ไหมล่ะครับ ลองดึงดู
แห้งมาไหล
ลองดูสักหน่อย นี่
ไม่มีแรงอีหลี
เราจะดูแล้วนะต้องมีแรง
นั่น เอากินมัน
เขาต้องหักบนหัวมันสองอัน
อย่าไปหักเยอะมันจะกินไม่หมดแล้วเสียดาย กินให้หมดก่อน
หวานจังเลย
หมดแตง มาใหม่ๆ
แล้วมันท่าเป็นชกเฉย
อ๋อนึกว่าโชว์กล้ามมีกล้ามเหรอเนี่ยเดี๋ยว อ๋อโชว์กล้าม
<laughs> ขอแขนเสื้อออกก่อน
เชิญท่านผู้ชมหน่อยแม่ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาทานด้วยกันนะครับมาดู
ครับ ครับก็ทานด้วยกันครับเอาขอไม้จิ้มมาก่อน
กินทำไม
เอาไป
เดี๋ยวมันจะไปแทงกินดีๆ
ไม่ใช่ครับเราไปใส่นี่ครับเอาเส้นไปใส่
พอละ
เอาหน่อย เอาหน่อย นี่ กับเส้นอร่อยอ่ะ
เลิศอยู่ แซ่บเรียบร้อยอ่ะ
แบบดี
แซ่บอีหลีครับมาดู
ได้ดีครับ
มาเด้อค่ะมากินกับกัน
เอาเลยครับมากินน้ำกัน
แซ่บๆเด้อครับ
ค่ะ โอ้โห ครูครับดูของเตอร์ดิ อุ้ยมีหอยด้วยของเตอร์
มื้อนี้ใส่ชุดผู้ไทยเด้อค่ะอันนี้เป็นชุดผู้ไทยเนี่ย
ครูครับของบ้านมีหอยด้วย เลือกกินแบบนี้แหละ
กินดิ อร่อยใช่ไหม
อยากกินตอนถ่ายคลิปแบบนี้ ใครกินน้ำดินะ
บักพริก
มากินน้ำก่อน
คุณมีน้ำอยู่
โอ้ my god งัว ครูครับหันไปดูตรงนั้น
เสียงเขียดเสียงกบ เอิ้นเพื่อนกินข้าวดู มาเด้อ
ครับกบ
เสียงกบเสียงเขียดด้วยค่ะนี่แอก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 เสียงเขียด
เสียงเขียดมาจากไหนอะ
เสียงเขียดมาในทงนี่ล่ะ เขียดหลายหลายช่วงเนี่ย
เขียดหลายหลาย
แม่น
โอ้ยเอาน้ำเติมมา เอามานี่ละ ระวังไว้ข้างใต้ดีกว่า โอ้ย ก็กินหอยธรรมดาเลย
ไม่กินหรอกลูกชิ้นอ่ะ
เปล่าเราชิมเฉย
ไส้กรอก แซ่บทั้งพี่บอยทำ เลิศอ่ะ
อันนั้นน้ำเห็นไหมครับ ถ้าน้ำจิ้มเผ็ดแล้วไม่กินกินธรรมดา
ไม่เผ็ดน้ำจิ้มอร่อยลองจิ้มดู เป็นไงเลิศไหม
เผ็ด
นี่ล่ะ ไม่ได้เผ็ดยังหรอก
อ้าว หายเผ็ดเลย ต้องใส่เจ้าจิ้มน้อยไป เอามาจิ้มดิ ไอ้ทั่วๆเลย
จิ้มทานเลย ทานโชว์เลย
ได้ครูดู
โอ๊ย <laughs> ทำไมไม่กินเองล่ะ
จะสลายครู
อร่อย
ได้ลองจะสลายให้ครูนะครับ
จะสละให้คุณครูเต้ยก็ต้องกินด้วย
ยังไม่มันเผ็ด กินแค่อันนี้ก็พอ มันจะกินแบบ แค่สองอันนี้ก็พอแล้ว
เอามือหยิบเลยก็ได้ จะได้อันนั้น
ยืด
หยิบได้เพราะว่าคุณครูไม่ได้เอาช้อนมา หยุดจุด
แค่หนึ่งกับ
อร่อยไหมเตอร์
ครับ
ชวนพี่บอยพูดสิ
พี่บอย
ครับผม
เอาปากมาไหม
ถ้า ดอยแบบนี้ เขาไม่ดูพี่บอยหรอก
อือหือ หรอ
แล้วครูลองดึงตรงหัวมันสิครับดึง เหมือนใช้ชาคาราเต้อะ
โอ้ยครูก็ทำได้นี่
นี่ไง แม่บอกแล้วต้องทำแบบเหมือนเตอร์
ทำแบบไหน
เนี่ยจับหัวมันก่อนแล้วก็หักอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ
พอแล้วมันหมดแล้ว ทำพี่บอยด้วย
พี่บอยทำไหม
ไม่ทำ
ให้ลองดู
ลองดูดิบอย พี่บอยบ่มีแห้ง
พี่บอยก็มีแฮงนะครับเนี่ย
มีแหง
มีแฮงสามคนเลย
อ้าว
รู้สึกว่าตัวเต้ามันสูงกว่านะมันไม่เห็นผมอะ
หิวข้าว บอยบ่มีแห้งหรอเต้
มีแฮงเลย เราเป็นลองทำเป็นหน้าตาคนดิ เต้าทำเป็นหน้าตาคนอะ
ทำไม่ได้
ไม่ทำไม่ได้หรอกไม่เล่นแล้ว ต้องกินนะ
โอ้ไม่ทำไมมันคำใหญ่จังเลย เอานี่มาลองก่อน
เสียบอยู่ได้บันพ่นเนี่ย มาส่งหอดที
มาครับผม
ดูดิ
มากินขิงบ่ะขิงแซ่บ
แซ่บ
เอามั่ง ยำคำยำแรงมาซ่องหิวเขาคัก
เอามา ได้คำใหญ่ไปไหมอะ
ไม่ใหญ่หรอกกินเลย ไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้นทำดีๆลูก
มันแซ่บปากครับ
นี่เด้อ
ทำดีๆทำดีๆ ทำดีๆไม่ทำมุมมาม กินดีๆกินเข้าไปดี
ปากแล้วรู้พี่บอยครับ
ๆกินเข้าไปให้มันหมดก่อน
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยครับ จะทำเหมือนพี่บอยครับ
เคี้ยวให้หมดก่อน
บาร์เตอร์ไว้กินครับ แล้วกินก่อน ครับ ไม่แซ่บหลาย
แซ่บหลายๆด้วยครับมาไหมจ๊ะ
อือหือ
บอกอยู่
แซ่บหลายเออ
แซ่บๆมันว่ะ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
กินบักพริกกระยันสมัครอีก
ของเตอร์เยอะกว่านะพี่บอย ของเตอร์เยอะกว่าพี่บอยนะครับเนี่ย พี่บอยดูของเตอร์สิ
เอาไปฝากแม่อยู่ที่บ้าน
<laughs> เล็ก นี่แค่3 อันเองพี่บอยอ่ะของเตอร์มีเยอะกว่า ของเตอร์มี1 2 3 4 5 6 7มี7 อัน <laughs> ของเตอร์มี7 อัน
แล้วก็
ขอเอาอีกอันหนึ่งพอเลย ได้8 อันแล้วเนี่ยสูงหมดเลย ให้ไหนให้คนดูดิ8 อัน
8 อัน
เอออ้าว
แน่
แล้วหนึ่ง
อันหนึ่ง นี่ใหม่ก็ได้
ตั้งใจทำ หลายๆ200อย่างเข้ามาในหลายครั้งแล้วค่ะ ห้องหัวเราะอย่างเดียวเข้าใจไหม
กินไหม
เออกิน แต่เต็มปากอ่ะ
กินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน
เออถือให้
สตรอเบอรี่
เออถือไว้
10 บาท เอาโชว์ท่านผู้ชมให้กินด้วยหัวเราะหัวเราะ
แป๊บนึงนะ
<laughs> ไม่มีอะไรพูดต้องหัวเราะอย่างเดียวเข้าใจไหม
ครับเนี่ยพี่รถก็แบ่งให้
พูดกันได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กินน้ำก่อน
เอากินน้ำนองแน่ แบ่งเอามีน้ำจิ้มอะไรมีอะไรบอกท่านผู้ชม
โอ้ย ไม่ขึ้น ครูครับมันไม่ขึ้นครับโอ้ย
ได้ยินป่ะ
แล้ว
เอา
กินได้กิน
เอาโซ่ด้วยมันเป็นอีหยังนะมันเป็นคือหมากอะไร
เปรี้ยว
หมากอะไรเตอร์
เปรี้ยวเลย
หัวเราะหัวเราะดิ หัวเราะอีก หัวเราะอีก
มันเปรี้ยว ได้ทำหน้าแบบ เงี้ยมันเปรี้ยว
ทำไม่ได้
มันเปรี้ยวครับ
ต้องทำดี
ได้หมายถึงมันเปรี้ยว
แซ่บอยู่ด้วยเนาะแต่ว่ามันอยาก เป็นไส้กรอกสม
นะครับ
ใส่หมดเลย อ๋อผมเปรี้ยวมาก
แซ่บบ่มาชิมดู
กินกับมันนี่ครับ มากินกับมันนี่ครับ
ไม่เปรี้ยวพอดีแซบอยู่
ไม่ใช่กินกับผง
อ๋อผงอันนี้เหรออ๋อจิ้ม ไข่แหน่มันไข่แหน่อยู่แซบอยู่
ไม่ใช่แต่เราเดี๋ยวแต่ดาคำให้ครูครับ แต่ใช่ แต่ให้ครูชิมแบบนี้ครูลองชิม
ว้า
ชิมกับด้วยกัน
แซบอยู่ให้พี่ปอยกินด้วยนะ
ครับ เดี๋ยวจะกินมั่ง ใส่ให้ข้างล่างมันเต็มเลยๆครับ
พออิ่มแล้วนั่งอยู่เฉย
ก็ยังไม่ถึงก็กินครั้งเนี้ย แค่กลัวจะตัดคลิป
ก็ตำบักหุ่งเนาะคือแซ่บเนาะ
แม่ครับครู
แล้วกลัวตัดคลิปเลยแต่กินมีแต่กินว้าย
ถ้าไม่มีอะไรพูดต้องหัวเราะ
หัวเราะเป็นไหม
หัวเราะ
ค่ะ
<laughs> สั่งให้หัวเราะหัวเราะยังไง
<laughs>
ขายของให้คุณครูดิมีอะไรบ้างคุณครูขายอะไรบ้าง
ขนมจีน
แล้วก็อะไรอีกคะ
น้ำปูมั้ง
น้ำปูโอ้เก่งเลยกระเทียมอะไร
น้ำ กระเทียมทนดอง
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำจิ้ม
ปลาร้า
น้ำจิ้มร้า
กินแล้วแซ่บๆนัวๆเด้อบาถูดู กินแล้วแซ่บๆนัวๆแซ่บๆนัวๆเด้อ
ขาย ดัง ขำ เอา
แซ่บๆนัวๆเด้อ
เอาตามกินนะครับ
กินไม่ได้อยู่กล้อง
ป่าบอกท่านผู้ชม
เหรอ
มากินกับน้ำจิ้มมากินกับผงอันนี้ดีไส้กรอบอ่ะ ให้ครูเป็นคนลองกินให้ครูเป็นคนลอง
โอ้บอบ มันอ๋อจะไปกินได้ยังไงมันตายเบื่อตัวเองกินเลย
แซ่บไหม
ใครแหน่ไหม
ไป เราต้องเอาลูกชิ้นน่ะมาอยู่ในแก้วอันนึงต้องกินผง
บ้านพี่บอยไม่มีมะม่วงบ้านเตอร์มีนะแบ่งพี่บอยด้วยนะ
แบ่งได้แต่มันยังไม่สุก
มะม่วงอะไรเด้อ
มะม่วงเตอร์
เบี้ยวไหม
มะม่วงหยัง
มะม่วงใส่กบ อัง แต่จำไม่ได้แล้ว
ตอนเตอร์เลิกเรียนมาเตอร์ได้กินอะไรแล้วหรือยัง
ยัง
ทำไมปากเปื้อนล่ะทั้งนั้นนะ
กินขนม ถ้าไปซื้อขนมมา
ตัว
แล้วกินสตรอเบอรี่กันนะ นี่เขาเรียก อันนี้เขาเรียกหน้าคนช้าๆเพราะว่าเตอร์อันนี้ไปเจาะมันเจาะสตรอเบอรี่อันนี้ก่อน
ชวนแม่เป้งกินซิในคลิปน่ะ
แม่ครับมากินนะครับ โอ้โหจะเจาะได้สองอันเลย
ชวนแม่กินซีในคลิปน่ะ
ดูไหนดูไหน
ชวนพ่อดิ
อ่ะ
พ่ออะไรนะ
พ่อเลย
ชวนพ่อเล่ดิชวนพ่อเล่กินในคลิปชวนพ่อเล่มา
พ่อเลยครับมาเลยครับเอ้ย
<laughs> มา
หมาไม่ขอกินด้วยเปล่าเขากินด้วยครับ เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยไม่ให้มันกินโอ้อิ่มแห้งระบาดนี่
หมา
ได้ครับครู
มันพูดได้เหรอ
มันพูดไม่ได้หรอกเอากินแล้วเร็ว
เมื่อกี้เห็นมันพูดได้อยู่ต้นได้ยิน
มันไม่ออกมาเบาได้นะ
แม่น
นี่จะในการ์ตูน
<laughs>
โอ้ยน้ำมีแต่แมวกับหมา มีแมวสองตัวมีหมาสองตัว
เมื่อนี้เลขออก วันที่16
คุยอยู่ป่ะครับ
ครับบอยไม่กินได้กินนะ
กูไปซื้อ
กินเลย
สงสัยพี่บอยไม่อยากกินแล้ว แล้วต้องใส่หมดเลยไหมเราใส่ในเนี้ยครับ
ได้มาเดี๋ยวจะให้
ไม่ใช่จะใส่ในนี้ให้หมด
ใส่เออใส่เองว่า
แล้วก็เขย่า
ใช่
มันนี่
เอาพอหรือยัง
ยัง ไม่หมดยังไม่หมด
เอามาถุงน่ะ
ใน
มาเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้ก่อน
ฝา เราจะขยับให้
มันขยับเอง เอาเต็มที่เต็มที่
เออยาว
พอแล้วพอแล้ว
ออกมากิน เปิดฝาเปิดฝา
กู
หนาว่ามันปานปอบ
ไม่ออก
ออกยัง
ไม่ออกอ่ะเออได้
มานี่
อิ่มหรือยัง
ยัง
ยังไม่ปิดคลิปเหรอครูอิ่มแล้วนะเนี่ย
ก็ได้นะครับ
เอาไปคิดมาอย่างนึง
เอาขอบคุณสิขอบคุณหลายๆดู
ขอบคุณครับ
แค่คำว่าติดตาม
อีหยังล่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเจ้ากินแซ่บพนงคุณจุ๋ยเลยนะครับ
ฝาก
กดติด
ฝากกดไลค์
ตามกดไลค์กดแชร์อย่างก็ว่าไปทำแม่
กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็น
โอ้ย
ขอขึ้นสต